สะพานเนี่ยเป็นจุดผ่านแดนถาวร ครับไอ้จุดอย่างเงี้ยเรียกว่าจุดช่องทางอนุมัติเฉพาะคราว
ไอ้36นี่ไม่รวมสะพาน
36ไม่รวมสะพาน
ไม่รวม
จุดขนส่งสินค้า
ครับ จุดขนส่งสินค้านอกทางอนุมัติ
นอกทางอนุมัติ
นอกทาง
นอกทางเลยนะ
ฮะ ต้องบอกว่านอกทางอนุมัติด้วยครับ
นอกทางต้องมีคำว่านอกทางอนุมัติ
และกำลังจะพิจารณาอนุมัติในขณะประชุมกันอยู่เนี่ยท่านผู้ว่าเรียนว่ากรมนส่วนกลางขอให้หยุดการพิจารณาไว้ก่อน นะครับด้วยเหตุผลประการใดผมก็ไม่ทราบก็เลยล้มกระดานไปทั้งยวงเลยตรงนั้น
ตอนนี้เยอะไหมครับช่วงที่เขาเอามา
ครับ เยอะมากครับตอนนั้นนะที่พิจารณาแล้วมันมากกว่า11แต่ว่าที่ต้องกระจายแบ่งกันทำงานเพราะนั้นท่าเนี่ยก็จะแบ่งกันรับผิดชอบโดยที่คนหนึ่งรับผิดชอบมากกว่าหนึ่งท่า ครับ ก่อนที่จะส่งออกต้องขออนุมัติขออนุญาตศุลกากรก่อนเขาก็จะแจ้งที่ด่านพิธีการว่าจะมีของออกของเข้านะ เราถึงจะมาปฏิบัติงาน ปฏิบัติงานแล้วจบกัน
เดี๋ยวเขาเรียกท่าข้ามไม่ใช่ไม่เรียกด่าน
นะ ไม่เรียกครับไม่เรียกไม่เรียกไม่เรียกท่าไม่เรียกด่านไม่เรียกจุดเรียกว่าจุดฮะ จุดขนส่งสินค้านอกทางอนุมัติครับผม
นอกทางอนุมัติ
นอกทางอนุมัติด้วยเพราะที่พรมแดนเป็นทางอนุมัติครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับถ้าทางอนุมัติตาม
สินค้าผ่านแดนเยอะไหม
สินค้าผ่านแดนปีที่ผ่านมาก็เยอะเหมือนกันครับ
ส่วนใหญ่ผ่านแดนจากจีนมาเวียดนามมา
ผ่าน ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอ๋อญี่ปุ่น
ครับมีทั่วเลยครับผ่านมาจากขึ้นที่แหลมฉบังฮะ
อ๋อขึ้นแหลมฉบัง
ช้างอยู่นี่เลย
คลังไม่ใช่คลังครับท่านตรงนี้เป็นจุดส่งออกนอกทางอนุมัติ คลังไม่มีแต่ว่าตรงนี้มีคอกสำหรับเก็บสัตว์ เพราะว่าสัตว์เวลาเข้ามาเนี่ยปศุสัตว์ก็ต้องกักไว้21วันก่อนที่จะตรวจปล่อยออกไป ครับ
ถูกต้องตาม มันมีแต่ว่าเราหาวิธีการแนวทาง ในการดำเนินการก็คือว่า แนวทาง
นี่ขนาดมันเก่ามากนะ เมื่อกี้ยังไม่เสร็จเลยนะ ไปไกลกว่าเราเท่าไหร่
เลยเป็น ท่าข้ามทางธรรมชาติ
เรายังไร้
ของ
ร่องรอยเหมือนบ้านนอก
ฝั่งไทยเราก็จะมีควบคุม
คนละฝั่ง
ใส่โป๊ะมาใส่เรือโป๊ะมา
ข้ามไปข้ามมาหา
แล้วข้ามมาตรงนี้แล้วขึ้นตรงนี้ครับ ไปไหว้พระต่อใช่ไหมครับครับ
แล้วสวัสดีครับ
ได้รับ